แดงเดือดในไทย เกมที่แฟนบอลทั้งสองทีมควรดู เกมนี้ก็แค่เกมอุ่นเครื่อง เตะขำๆ เตะโชว์ตัว แค่มาเที่ยว ทำไมต้องดู วันนี้กาบอลจะพาไปลองหาเหตุและผลว่าทำไมแฟนฟุตบอลต้องจับตามองเกมแดงเดือดในไทย นัดนี้ เกมนี้จะเป็นเกมต้อนรับนักเตะใหม่ ฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะยังไม่ชัดว่าจะมีใครเข้ามาในรั้วโรงละครแห่งความฝันในยุคของกุนซือใหม่เอริกเทนฮากบ้าง แต่ที่คาดการณ์กันไว้คงหนีไม่พ้นแฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนา แอนโทนีจากอาจักหรืออาจจะเป็นแข้งรายอื่นนอกเหนือจากนี้ เช่นกันในฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลเมื่อไม่มีซาดิโอมาเน่ที่ย้ายไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิก การหายไปของมินามิโนะและมหาเทพโอริกี้อาจสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆอยู่บ้าง ในขณะเดียวกันแฟนหงอาจจะตื่นเต้นไม่น้อยที่จะได้เห็นศูนย์หน้าตัวใหม่อย่างดาร์วินนูเยส ที่เพิ่งจะปาดหน้าคว้าเด็กผีมาร่วมทีม ถ้าคุณเป็นแฟนบอลไม่ว่าจะผีหรือหง นี่คือโอกาสที่คุณจะได้เห็นนักเตะใหม่ลงสนามก่อนใครในโลกอย่างแน่นอน การส่องฟอร์มเอริกเทนฮากและรูปแบบการเล่นใหม่ๆของเจอร์เกนคล็อปเรื่องนี้เป็นที่จับตามองของแฟนผีทั่วโลก เราได้เห็นคลิปฝึกซ้อมของเทนฮากกับปีศาจแดงมาบ้างแล้ว การส่งบอล การเคลื่อนที่ดูจะเป็นเรื่องที่กุนซือรายนี้เน้นให้กับลูกทีมเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าแฟนผีทั้งหลายคงอยากจะเห็นแล้วว่ามันจะเอามาใช้ได้จริงในสนามมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้ไม่ใช่แค่แฟนปีศาจแดงที่จับตามอง แฟนบอลพรีเมียร์ลีกหลายๆทีมก็คงจะจับต้องเรื่องนี้ไม่แพ้กัน เพราะอย่างที่รู้กันดีปีที่ผ่านมาปีศาจแดงเสียราคายอดทีมไปมาก การเปลี่ยนกุนซือครั้งนี้ทุกทีมย่อมจะอยากรู้ว่าจะปลุกปีศาจแดงให้กลับมาดีได้แค่ไหน ด้านฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลแน่นอนว่าแฟนหงคงจะอยากรู้ว่าการได้ดาร์วินนูเยสมาเยอร์เกนคล็อปจะจัดทัพแบบใดกองหน้าคนใหม่รายนี้เล่นได้ทั้งตรงกลางและริมเส้นฝั่งซ้าย แน่นอนว่าทุกคนย่อมจะอยากรู้ว่าเจอร์เกนคล็อปจะจับเขาลงกับ partner คนไหน จะเป็นโมซาร่า ลุยส์ ดีแอส โรเบโต ฟิมิโน หรือดิเอโก โจตา และเหตุผลสำคัญนั่นคือเกมที่จะวัดว่าตราบาปในใจของเหล่าผีแดงจะหายไปหรือไม่ แม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง แต่ที่แน่ๆ หากพลิกชนะ เสมอ หรือปีศาจแดงแพ้ไม่เกิน สี่ ประตู นี่จะเป็นเกมที่แฟนผีอาจจะบอกกับทีมคู่แข่งได้ว่า เรากำลังจะกลับมา เพราะผลงานเมื่อปีที่แล้วแพ้ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ รวม สอง นัด เก้าศูนย์ มันช่างติดอยู่ในใจของแฟนผี และเป็นวลีที่แฟนหงส์นำมาล้อเล่นให้ช้ำใจอยู่เสมอ เกมแรกของปีศาจแดงและหงส์แดงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ถ้าคุณเป็นแฟนฟุตบอล คุณต้องไม่พลาด